วันนี้ก็เป็นคุยขิงข่าคุยขิงคุยขาเรื่อง EXO ชื่อคอนเสิร์ตเขาคือคอนเสิร์ตอะไรนะ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยว่าชื่อคอนเสิร์ต EXOrDIUMinBKK ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้เป็น EXO-L แต่ว่าเพื่อนเป็นเมน chanyeol ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยเพราะว่าชอบนะแต่ว่าเรื่องการออกเสียงของฝั่งเกาหลีเนี่ย ยอมแพ้คือเขาชอบมากไงเขาก็อยากจะไปแล้วก็นอยกลัวไม่ได้บัตรกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นอะไรก็เลย มาเดี๋ยวช่วยกดเราก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรนะเพราะว่าเขาก็บอก detail มาว่า งานมันมี2วัน blah blah ก่อนอื่นอ่ะมันฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่ายากขนาดนั้นนะบัตรอ่ะ ถ้าเรากดเร็วพอนะเขาบอกว่ามี4หลุมหลุมละ200ที่แต่ว่า S ที่ฉลากเป็น GOT7 เนี่ยเหมาไว้1หลุมก็เหลือ600ก็ประมาณ 10:50 เราก็เปิดดูตอนแรกนึกว่าจอง Thai Ticket เด๋อมากเข้าไป Thai Ticket เอ้าทำไมไม่มีวะอะไรเงี้ยก็เลย search ดูอ๋อเขามีเว็บของเขาส่วนตัว All Thai Ticket refresh จนมันมีคำว่า buy หลายคนบอกว่าตอนนั้นไม่มีคำว่า buy ให้กดแต่เนี่ยขึ้นนะขึ้น buy ก็กด แล้วก็เลือกโซน หลุมฝั่งเนี้ย ข้างหลังอะมั่วไงคือแบบเข้าไปปุ๊บเมาส์อยู่ตรงไหนก็กดตรงนั้นเลยเนี่ยคลิกรอบวันอาทิตย์แล้วก็กด 11:01 น.บัตรแม่งหมดแล้วอะคือแบบ what อะไรวะคือ1นาทีเดียวอะบัตรแม่งหมดแล้วแต่ว่าพอกดโซนอื่นอะมันมีนะแบบ 3,500 ป่ะ 3,500 6,000 อันเนี้ยเจอแต่ว่าเจอแบบยิบยิบย่อยๆแล้วอะคือเข้าใจว่าบัตรมันจะหมดไวใช่แต่ว่า กดเข้าไปคลิกเดียวแล้วบัตรหลุมหมด ฉันไม่เข้าใจอะ ไม่เข้าใจเลยวันนั้นอะทำไมแม่งกดได้วะ แล้วคือเราไม่ได้กดช้าไงถ้าเทียบเวลาเราก็คงกดพร้อมกันอะถ้าเขาไม่ได้ซื้อบัตรก่อนหรืออะไรอะนะก็มันก็คงจะกดพร้อมๆกันแล้วเรา 11:01 น.ทำไมเราไม่ได้บัตรวะขนาดเราไม่ติ่งอะกดไม่ได้อะ แม่งโคตรหงุดหงิดเลยนั่งถามแบบทำไมมันกดไม่ได้วะทั้งที่แม่งนาทีเดียวทำไมกูไม่ได้บัตรวะประมาณเนี้ยสักพักเดียวมั้งสักประมาณ5นาที10นาทีประมาณเนี้ยใน Twitter ก็จะมีบัตรแม่งขึ้นมาแล้วบัตรหลุมอ่ะดีดขึ้นไปสูงสุดที่เห็นของวันนั้นนะ 20,000 จาก 4,500 ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยอ่ะคุณพ่อเป็นมะเร็งหรือยังไงก็ไม่รู้คือโห บวก500 1,000ก็ยังพอถูถ่ายแต่ถามว่าสนับสนุนไหมไม่เลย อยากให้ทุกคนแบบกั้นใจวะรู้นะว่าศิลปินมาแต่ละครั้งมันนานน่ะยกเว้นGOT7นะมาถี่เหลือเกินแต่ว่าโอเคเข้าใจว่าทุกครั้งที่เขามาก็อยากจะไปเห็นนั่นแหละแต่ว่า อยากให้ลองกั้นใจดูอะ ไม่ซื้อ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข็ดไปเอง รอบหน้ามันก็จะแบบตายแล้ววะขายไม่ออกอะไรเงี้ย ไม่รู้ดิมันเป็นวิธีโง่ๆที่สุดเท่าที่คิดได้ตอนเนี้ยว่าเราจะคุมบัตรผีได้ยังไงวะ ก็ลองดูว่าให้ตายเถอะไม่เคยกดไง เนี่ยกดรอบแรกแล้วแบบฉันต้องเร็วกว่านี้ขนาดไหนแล้วฉันถึงจะทันอะไรประมาณ <laughs> คือใครได้บัตรเท่าไหร่ก็พิมพ์บอกกันได้นะว่ายังไง แล้วคนที่ได้บัตร 4,500 มา อยากรู้ว่าตอนซื้อกี่โมง แล้ววันเสาร์กับวันอาทิตย์อะไรขายดีกว่ากันอะไรประมาณเนี้ย หรือเราซวยเองวันที่เราแบบกดไปวันอาทิตย์ แต่แม่งนาทีเดียวเข้าใจปะ